بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับพี่น้องผู้ร่วม รับฟังการ อธิบายนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับศาสนานะครับคลิปสั้นๆวันนี้จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับฟิรกอฮ์อันนาจียะห์ครับฟิรกอฮ์อันนาจียะห์ก็คือ กลุ่มที่รอดพ้นนะครับจากไฟนรก นะครับ กลุ่มที่รอดพ้นจากไฟนรกเนี่ยมีหลายชื่อนะครับ นะหนึ่งในนั้นก็คืออะห์ลุสซุนนะห์วัลญะมาอะห์ หรืออีก ที่เรียกว่าอะห์ลุลหะดีษ ก็เป็นชื่อของฟิรกอฮ์อันนาจียะห์เช่นเดียวกัน หรือซาวาดุลอะซอม นะครับหรืออะห์ลุสซะลัฟ ก็มีนะครับที่ใช้ชื่อนี้เหมือนกัน หรือตออิฟะตุนมันซูเราะห์นะครับกลุ่มที่ถูกช่วยเหลือ นะครับ ฉะนั้นกลุ่มเหล่านี้ นะครับ นะที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับรอง นะครับเป็นกลุ่มที่ <coughs> ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกถึงคุณลักษณะของพวกเขา นะครับในหะดีษที่มีบันทึกโดยอิหม่ามอัตติรมิซีนะครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนะบะนีอิสรออีลอิฟตารกูอะลาอิฮดาวะซับอีนะฟิรกะฮ์ นะครับบะนีอิสรออีลนั้นได้แตกออกเป็น71จำพวกนะครับวัตัฟตาริกุอุมมะติอะลาซะลาซะวะซับอีนะฟิรกะฮ์ และก็อุมมะห์ของฉันจะแตกออกเป็นกลุ่มทั้งหมด73กลุ่มด้วยกัน กุลลุฮาฟินนารนบีบอกว่าทั้งหมดนั้นลงนรกอิลลาวาฮิดะห์เว้นแต่กลุ่มเดียวเท่านั้น ฟะกีละละฮูมา วามัลวาฮิดะห์นะครับแล้วก็มีซอฮาบะห์ได้สงสัยและถามท่านนบีบอกว่า กลุ่มนั้นคือใครยารอซูลุลลอฮ์ เขาบอกว่า กอละนบีได้กล่าวว่ามาอานะอะลัยฮิลเยามะวะอัศฮาบีและก็นบีบอกว่า ฉันและก็บรรดา นะ บรรดาซอฮาบะห์ของฉันและผู้ที่เจริญรอยตามทั้งหมดนั้นนะครับอยู่ในหนทาง นะ อยู่ใน หนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับผู้ที่ปฏิบัติตามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับพวกเขาก็คืออะห์ลุลอิสลามนะครับก็คือเป็นมุสลิม วัลมุมินนะครับเป็นผู้ที่อีมาน อัล มุตับบิอูนะลิลกิตาบวัสซุนนะห์ พวกเขาทั้งหลายได้ปฏิบัติตามกุรอานและซุนนะห์ นะครับอัลมุจานิบูนะลิตุรุกิอะฮลิลฏอลาน และก็ห่างไกลจากกลุ่มที่นำสู่การหลงทาง นะครับนี่คือเป็นหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้อธิบายไว้นบีได้บอกเอาไว้นะว่าคุณลักษณะของบุคคลเหล่านี้คือ ผู้ที่ได้รับสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือกลุ่มเดียวเท่านั้น นะครับ นะและก็เป็นอัลญะมาอะห์นะครับ อัลญะมาอะห์ก็คืออัลญะมาอะตุนมุตะมัสซิกะห์นะครับเป็นกลุ่มที่ยึดเหนี่ยวบิลกิตาบิวัสซุนนะติศศอฮีฮะห์ ยึดเหนี่ยวในกุรอานและก็เป็นยึดเหนี่ยวในซุนนะห์ที่ถูกต้อง นะครับ นะและก็ปฏิบัติตาม อามันนะครับของบรรดาซอฮาบะห์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ รากฐานของพวกเขาทั้งหลายนั้นในการรับอะกีดะห์ นะครับก็คือ มาจากอัลกุรอานและอัสซุนนะห์ หลังจากนั้นก็เป็นอิจมะของซะลัฟอัสซอลิห์ นะครับนั่นคือมาตรฐานในการรับอะกีดะห์หนึ่งมาจากอัลกุรอานสองมาจากท่านนบีสามมาจากบรรดาอิจมะของชาวซะลัฟอัสซอลิห์ ประการที่สองกุลลุมาวะรดะฟิลกุรอานกะรีมฮุวะชะรอุนลิลมุสลิมีนะวะกุลลุมาศะฮะมินซุนนะติรรอซูลวะญะบะกุบูล ข้อที่สองคือทุกสิ่งที่ปรากฏในอัลกุรอานถือว่าเป็นชะรีอะห์ นะครับเป็นข้อบังคับให้กับบรรดาผู้ที่ศรัทธา และก็ทุกๆเรื่องราวที่ปรากฏในหะดีษที่ซอฮีฮ์ถือว่าเป็นสิ่งที่ ถูกตอบรับอย่างแน่นอน นะครับ ข้อที่สามอัลมัรจะฟีฟะฮมิลกิตาบวัสซุนนะฮ์วัลนุซูสอัลลตีตุบัยยินุฮาวะฟะฮมุสซะลัฟศอลิฮ์ วะมันซาระอะลามันฮะญิฮิม นะครับข้อที่สามก็คือสิ่งที่เราจะต้องกลับไปสู่ความเข้าใจนะครับก็คือต้องมี อัลกุรอานไม่ว่าจะเป็นอัลกุรอานหรือซุนนะห์เนี่ยเราต้องเข้าใจตามบริบทของความเข้าใจของชาวซะลัฟอัสซอลิฮ์ นะครับและก็ผู้ที่เจริญรอยตามพวกเขา ถ้าหากว่าความเข้าใจนอกเหนือไปจากกลุ่มชนชาวซะลัฟนะครับไม่ว่าจะเป็นกุรอานหรือหะดีษนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่อุลามะไม่ได้รับรอง นะครับ ข้อที่สี่ก็คืออุซูลุดดีน กุลลุฮากัดบัยนะฮัรรอซูลวะลัยซะลิอะฮัดินตะฮตะอัยซิตารินอัยยุฮดีซะชัยอันฟิดดีนซาอิมันอันนะฮุมิน รากฐานของศาสนาทั้งหมดนะครับก็คือเป็นรากฐานที่ท่านนบีได้อธิบายไว้แล้ว นะครับ นะไม่มีผู้หนึ่งผู้ใด นะครับที่จะมาพูดสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ออกไปจากอัลกุรอานและก็อัสซุนนะห์ นะครับ นะจะ ด้วยกับ ความคิดของตัวเองนะครับหรืออารมณ์ของตัวเองนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามหลักการอิสลาม ประการต่อมาอัตตัสลีมุลิลลาฮิวัลรอซูลซอฮิรอนวะบาตินัน นะครับกลุ่มชนเหล่านี้นั้นนะครับมอบหมายให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มอบหมายให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในเรื่องอะไรครับในเรื่องของศาสนา นะครับฟะลายุอาริดุชัยอุนมินกิตาบิวะอวิสซุนนะฮ์ศอฮีฮะบิกิยาซินวะลาซอกิน นะครับคือไม่สามารถที่จะนำเกี่ยวกับการเปรียบเทียบเอ่ย นะครับในเรื่องของความฝันเอ่ยในเรื่องของผู้นำเอ่ยนะครับที่จะมาเหนือหรือมาขัดแย้งกับอัลกุรอานวะซุนนะห์ได้ นะครับนี่คือมาตรฐานที่อิสลาม นะอิสลามได้สอนให้กับพวกเราว่า ถ้าเมื่อหนึ่งเมื่อใดนะครับคำพูดหนึ่งคำพูดใดที่ไปขัดกับอัลกุรอานซุนนะห์ถือว่าเป็น คำพูดที่โมฆะนะครับแม้ว่าเป็นคำพูดของบรรดาอิหมัมที่เรายึดถือสักทีก็ตาม นะครับไม่ว่าจะเป็นอิหมัมชาฟีอีอิหมัมมาลิกี นะครับที่เขาทั้งหลายก็ต่างเรียกร้องไปสู่อะไรครับไปสู่การยึดเหนี่ยวอัลกุรอานและซุนนะห์ ถ้าหากว่าคำพูดของเขา การกระทำของเขาการยอมรับของเขาขัดแย้งกับกุรอานซุนนะห์เขาบอก ให้ทิ้งนะครับสิ่งเหล่านั้นไป นะครับเพราะ จะทำกุรอานซุนนะห์เหนือกับคำพูดของเขาความคิดของเขาการอิจติฮัดของเขาไม่ได้ นะครับฉะนั้นอยากจะฝากกับพี่น้องว่าถ้าหากว่าเราต้องการที่จะเป็นหนึ่งในบรรดาฟิรกอฮ์อันนาจียะห์ นะฟิรกอฮ์ที่ไม่หลงทางนะครับที่ท่านนบีได้รับรองว่าจะเข้าสวรรค์อย่างแน่นอนก็คืออะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ ตามความเข้าใจของชาวซะลัฟอัศศอลิฮ์นะครับก็ขอฝากคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้บิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์